ครับสวัสดีครับผมณรงค์เดชไตรธรรมนะครับผู้จัดการศูนย์บริการนะครับบริษัทอีซูซุลพบุรีนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามีหัวข้อเรื่องนะครับสัญลักษณ์ไฟเตือนต่างๆนะครับที่ตัวรถนะฮะแล้ววันนี้มาดูกันครับว่าผมจะมีสัญลักษณ์ไฟเตือนอะไรมาแนะนำ ให้สำหรับลูกค้านะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักก่อนนะครับว่าไฟเตือนนะครับสัญลักษณ์มีรูปแบบไหนบ้างอยากให้ลูกค้าแบ่ง ถึงความอันตรายหรือว่าอาจสามารถใช้งานได้ต่อหรือไม่ตัวอย่างเช่นนะครับถ้าไฟสีแดงอันนี้คืออันตรายหรือถ้าเกิดเป็นสีแยกไฟแดงคือให้หยุดใช่ไหมครับอันที่สองนะครับไฟสีส้มเป็นไฟเตือนนะครับให้ระวังนั่นหมายความว่ารถยังสามารถใช้งานต่อได้หรือประคับประคองให้ถึงศูนย์บริการได้ส่วนไฟเขียวนะครับเป็นไฟสัญลักษณ์นะครับเพื่อให้บอกสถานะว่า ระบบไฟนะครับอะไรทำงานอยู่เพื่อให้ลูกค้าสังเกตได้ง่ายๆว่าอ๋อโอเคสัญลักษณ์ไฟเตือนที่เราทำที่หน้าปัดนะครับมีแบ่งกลุ่มสีต่างๆเพื่อให้ลูกค้าสังเกต ว่าถึงอันตรายอย่างไรได้บ้างโดยสังเกตง่ายๆครับจากการแยกประเภทสี ไฟตัวแรกนะครับที่จะให้ดูกันนะครับเป็นไฟเตือนยอดฮิตนะครับซึ่งรถยนต์ทุกยี่ห้อนะครับจะต้องมีก็คือไฟเตือนรูปเครื่องยนต์นะฮะจะเป็นไฟสีส้มโดยแยกออกเป็นสองประเภทนะครับก็คือเตือนอันตรายนะครับหรือว่าสายไฟหลุดหลวมหรือว่าหนูกัดสายไฟไฟเตือนเครื่องยนต์ก็โชว์ติดขึ้นมาได้เหมือนกันในบางคันอาการก็จะแตกต่างกันไปนะครับบางคันก็จะเกิดจาก เครื่องยนต์เร่งไม่ขึ้นวิ่งไม่ออกนะครับไฟเตือนก็จะติดขึ้นมาได้เช่นเดียวกันขอให้นำรถเข้ามาที่ศูนย์บริการนะครับทางบริษัทจะตรวจเช็คแล้วก็ตรวจสอบนะครับพร้อมทั้งแก้ไขปัญหาและเราจะชี้แจงให้ลูกค้าทราบนะครับว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรนะครับลูกค้าจะได้ใช้งานต่อได้อย่างสบายใจ ครับถัดมาครับเป็นอีกสัญลักษณ์ไฟเตือนหนึ่งนะครับ เราเรียกว่านะครับไฟเตือนระบบเบรกนะครับสัญลักษณ์นะครับจะเป็นรูปวงกลมนะครับแล้วก็มีเครื่องหมายตกใจนะครับอยู่ตรงกลางนะครับ จะคล้ายๆกันนะครับกับไฟเตือนเบรกมือแต่ถ้าเป็นไฟสัญลักษณ์นะครับของไฟเตือนเบรกมือจะมีรูปภาษาอังกฤษตัว พี อยู่ตรงกลางอันนี้จะไม่เหมือนกันนะครับไฟเตือนนี้ติดโชว์ขึ้นมานะฮะสาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับเกิดจากนะครับระบบเบรกมีปัญหาเช่นนะครับระดับน้ำมันเบรกพร่องลงไปนะครับจนถึงเซ็นเซอร์ทำให้ไฟเตือนติดลงมานะครับลูกค้าก็สามารถตรวจสอบได้เบื้องต้นนะครับโดยดูว่า ถังเก็บน้ำมันนะครับมีพร่องหรือยุบลงไปหรือไม่ถ้ายุบนะครับก็สามารถเติมน้ำมันนะครับให้ได้ระดับนะครับอีกกรณีหนึ่งนะครับผ้าเบรกหมดหรือผ้าเบรกใกล้หมดนะครับ สัญลักษณ์หรือว่าไฟเตือนดังกล่าวนะครับก็จะติดโชว์ขึ้นมาเหมือนกันครับผม ถัดมาครับเป็นไฟเตือนรูปแบตเตอรี่นะครับแต่ไฟเตือนรูปแบตเตอรี่นี้จะเป็นสีแดงนะครับบ่งบอกถึงอันตรายนะครับว่าระบบไฟชาร์จในระบบรถยนต์มีปัญหานะครับถ้าใช้งานต่อนะครับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับในเมื่อไฟมันไม่ชาร์จนะครับอาจจะทำให้แบตเตอรี่ของรถยนต์นะครับหมดไปในกรณีนี้นะฮะก็อยากให้โทรเข้ามาสอบถามนะครับหรือจอดรถนะครับอยู่กับที่นะครับทิ้งไว้สักระยะหนึ่งอย่างน้อยๆนะครับ สามถึงห้า นาทีแล้วก็สตาร์ทเครื่องใหม่แล้วลองสังเกตดูว่าไฟดังกล่าวหายไปหรือไม่ถ้ายังไม่หายนะครับให้นำรถเข้าศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุดโดยเร็วครับ สัญลักษณ์ไฟเตือนต่อมานะครับเป็นสัญลักษณ์ไฟเตือนระบบเบรก เอ บี เอส นะครับโดยสัญลักษณ์นะฮะจะเป็นวงกลมนะครับแล้วก็มีภาษาอังกฤษตรงกลางว่า เอ บี เอส นะครับ กรณีไฟเตือนนี้ติดขึ้นมานะครับแจ้งเตือนว่าระบบเบรก เอ บี เอส มีปัญหาโดยพื้นฐานนะครับระบบเบรกของรถยนต์ อีซูซุเรานะฮะจะมีสองระบบคือระบบเบรก เอ บี เอส กับระบบเบรกพื้นฐานปกติกรณีนะฮะไฟเตือน เอ บี เอส ติดขึ้นมานะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส จะไม่ทำงานแต่นะครับระบบเบรกพื้นฐานยังทำงานอยู่เป็นปกติถ้าไฟตัวนี้ติดเตือนขึ้นมานะครับให้ลูกค้าลองสังเกตนะครับย้ำๆเบรกนะครับดูว่าประสิทธิภาพเบรกนะครับปกติหรือไม่ถ้ายังปกติอยู่นะครับก็ค่อยๆนะครับนำรถนะครับอย่าเพิ่งใช้ความเร็วสูงนะครับขับรถเข้ามาตรวจเช็คที่ศูนย์บริการอีซูซุได้ครับผม ครับอีกสัญลักษณ์ไฟเตือนหนึ่งนะครับเป็นไฟเตือนนะครับเครื่องยนต์ความร้อนสูงเกินไปนะครับเครื่องยนต์มีความร้อนสูงเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับเช่นน้ำนะครับรั่วในระบบนะครับหม้อน้ำรั่วนะครับหรือว่าเครื่องยนต์มีอุณหภูมิสูงเกินไปนะครับเกิดจากนะครับการระบายความร้อนที่ไม่ดีนะครับวิธีการนะครับแก้ไขเบื้องต้นนะครับให้ลูกค้านะครับจอดรถนะครับอย่างดับเครื่องนะครับอย่างน้อยๆ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับเปิดฝากระโปรง ดูนะครับว่าเครื่องยนต์นะครับมีอุณหภูมิสูงตามสัญลักษณ์ไฟเตือนที่โชว์หรือไม่นะครับหลังจากนั้นนะครับถ้าดูแล้วถ้าไม่มีรั่วไม่มีซึมหรือไม่มีน้ำหยดนะครับก็ลองมาสตาร์ทเครื่องใหม่นะฮะดูว่านะครับไฟเตือนดังกล่าวนะครับหายหรือไม่ถ้ายังไม่หายนะครับให้รีบนะฮะโทรเข้ามาสอบถามนะครับทางศูนย์บริการนะครับเราก็จะรีบไปดูแลให้ลูกค้านะครับถึงกับปัญหาดังกล่าวเพื่อให้ลูกค้าอำนวยความสะดวกนะให้ลูกค้าสบายใจสามารถใช้งานว่าไฟดังกล่าวนะครับสามารถใช้งานได้ต่อหรือไม่ ครับถัดมาครับเป็นอีกสัญลักษณ์ไฟเตือนหนึ่งนะครับเป็นสัญลักษณ์ไฟเตือนนะครับแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับลักษณะนะครับจะเป็นรูปกาน้ำมันแล้วก็มีหยดน้ำอยู่ด้านหน้าสัญลักษณ์ไฟเตือนตัวนี้นะฮะค่อนข้างอันตรายนะครับ ลูกค้าสังเกตอาการจากอะไรได้บ้างนะครับสาเหตุเกิดจากนะครับแรงดันน้ำมันนะครับในห้องเครื่องนะครับ สูงเกินไปหรือต่ำเกินไปนะครับอาจจะเกิดจากนะครับน้ำมันเครื่องนะครับมีการรั่วซึมนะครับหรืออีกกรณีหนึ่งนะครับมีเศษนะครับ ขยะหรือว่ามีเศษอะไรเข้าไปอุดนะฮะอยู่ที่ปั๊มน้ำมันเครื่องเลยทำให้ไฟเตือนดังกล่าวติดขึ้นมาวิธีการนะครับให้ลูกค้าจอดรถนะฮะทิ้งไว้นะฮะอย่างน้อยๆ ห้าถึงสิบ นาทีนะฮะแล้วลองสตาร์ทใหม่นะครับว่าหายหรือไม่ถ้ายังไม่หายนะไฟเตือนยังติดอยู่นะครับให้ลูกค้านะครับรีบโทรเข้ามาสอบถามที่ศูนย์บริการนะครับว่าไฟดังกล่าวสามารถใช้งานได้ต่อหรือไม่นะครับหรือจอดรถอยู่กับที่นะฮะทางเรานะครับก็จะส่งทีมงานช่างนะครับเข้าไปดูแลปัญหาดังกล่าวให้เพื่อช่วยเหลือลูกค้านะครับว่ารถ ไฟเตือนหรือลดปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับสามารถใช้งานได้ต่อหรือไม่ทางเราก็จะมีทีมช่างเข้าไปดูแลครับผม สุดท้ายนี้นะครับกับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับความรู้นะครับที่ลูกค้าได้รับไปวันนี้นะฮะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับวัตถุประสงค์นะครับเพื่อให้ลูกค้าใช้รถได้อย่างปลอดภัยนะครับกับผมนะครับขอฝากนะครับเพจนะครับของ อีซูซุลพบุรีนะครับ Facebook นะครับแล้วก็ YouTube นะครับแล้วก็ ไลน์ Official ไว้ด้วยนะครับและในคลิปต่อไปนะครับเราจะมีความรู้หรือมีสาระอะไรนะครับเดี๋ยวจะนำมาฝากกันนะครับโปรดติดตามนะครับในคลิปต่อไปสวัสดีครับ